ค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของการทำใบขับขี่ปลอมนะคะ
ครับ
เพราะว่าขนส่งจังหวัดภูเก็ตเขาได้มีการออกมาย้ำเตือนนะคะ ว่าประชาชนอย่าไปหลงเชื่อโฆษณาในเพจ ที่ได้มีการประกาศรับทำใบขับขี่ปลอมออนไลน์ โดยไม่ต้องมีการสอบค่ะ เรื่องนี้เขาก็ได้มีการดำเนินการชี้แจงแล้วค่ะ นายอัชชาบัวจันทร์ขนส่งจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่มีเพจ Facebook หนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความมีใจความสรุปได้ว่ารับทำใบขับขี่แบบถูกกฎหมาย 100% โดยไม่ต้องไปสอบที่ขนส่งด้วยตนเอง จะมีการให้สอบนะคะ ก็คือจะให้สอบแล้วก็ให้แจ้งราคาของใบขับขี่ ก็คือจะสอบแบบไหนสอบอะไรให้แจ้งราคาในแต่ละประเภทที่รับทำทางสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตเขาเลยมีการออกมาชี้แจงค่ะว่าจากข้อมูลที่ได้มีการเผยแพร่ไปในเพจดังกล่าวก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ไม่ได้มีการ มีส่วนรู้เห็นต่อกรณีดังกล่าวนี้ เขาได้มีการดำเนินการประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะ ให้มีการแจ้งเตือนประชาชนค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ต ผ่านทางกลุ่มไลน์ของผู้บริหารส่วนราชการของจังหวัดภูเก็ต กลุ่มไลน์ของผู้สื่อข่าวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต เพื่อแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะคะ ให้ได้ทราบเป็นวงกว้าง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ประชาชนนะคะ ตกไปเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์จากการหลอกลวงดังกล่าวค่ะ
ซึ่งขณะที่เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการเข้าพบทางด้านของพันตำรวจโทธีรวุฒิเชื้อจักรสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตนะครับเพื่อที่จะแจ้งความจากกรณีดังกล่าวที่ได้มีการกำหนดราคาบริการรถจักรยานยนต์นะครับ 6,000 บาทรถยนต์ 3,000 บาทดังนั้นเนี่ยครับเพื่อป้องกันการที่จะไม่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวตกเป็นเหยื่อนะครับจากการหลอกลวงทางด้านของสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตก็ได้มอบหมายให้กับผู้ที่แจ้งนะครับมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วยอย่างไรก็ตามสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องการทำใบขับขี่ก็จะต้องมาดำเนินการด้วยตนเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตเท่านั้นหรือว่าสำนักงานขนส่งในพื้นที่อื่นๆนะครับแนะนำว่าสำหรับผู้ที่ต้องการจะต่อใบอนุญาตนะครับก็สามารถที่จะมาอบรมทั้งภาคทฤษฎีออนไลน์นะครับผ่านระบบ e-learning นะครับที่เว็บไซต์นะครับ www.dltelearning.com นะครับแล้วก็นำหลักฐานนะครับสามารถที่จะ walk in มาดำเนินการได้ทันทีครับ
ชนนะครับ อย่าได้ไปหลงเชื่อในเรื่องของ เพจหรือว่าข้อมูลหรือว่าข่าวปลอมอะไรต่างๆนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการมาขอรับใบอนุญาตขับรถท่านโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่ โทรศัพท์สายด่วนของเรานะครับศูนย์ร้องเรียนเรื่องรถโดยสารสาธารณะนะครับหมายเลขทะเบียนที่เป็นเลขหมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นเลขสายด่วนก็คือ1584นะครับท่านอยู่ที่จังหวัดไหนก็โทรไปก็จะมีเจ้าที่รับตลอด24ชั่วโมงนะครับ
ในส่วนของมาตรการนะครับเรื่องของการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถนะครับก็จะมีการเขาเรียกว่าคะแนนนะครับความประพฤติอยู่คนละ12คะแนนแล้วก็จะถูกตัดคะแนนตั้งแต่1-4 คะแนนนะครับเพื่อที่จะกระทำความผิดตามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับก็จะถูกตัดคะแนนเหลือ0คะแนนจะถูกพักใบขับขี่90วันหากว่าฝ่าฝืนนะครับในการขับรถช่วงที่มีการพักใบขับขี่ก็จะมีโทษจำคุก3เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับ
โดยเขาจะมีการคืนคะแนนให้ด้วยนะคะ แต่ต้องด้วยการอบรมกับกรมการขนส่งทางบก หรือว่ารอให้ครบ 1 ปีก็จะได้คะแนนคืนโดยอัตโนมัติสำหรับผู้ที่ถูกพักใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่ 3 ภายในรอบ 3 ปี อาจจะมีการถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน หลังจากนั้นภายใน 1 ปีนะคะ หากว่าถูกตัดคะแนนอีกจะถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 4 และในครั้งนี้อาจจะถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภทขณะที่ประชาชนที่เดินทางมาทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ในวันนี้นะคะเขาบอกว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ
วันนี้มาต่อใบขับขี่ครับผม แล้วก็ ต่อเกี่ยวกับบัตรประจำตัวคนขับรถนะครับ บัตรเหลืองก็ในส่วนนี้มันก็เป็นผลดีนะครับ ของคนขับกฎจราจรด้วยครับ แล้วก็จะได้นึกถึงว่าเราต้องขับให้ปลอดภัยครับผม